บายบายครับทีมงานรถดำสวยๆจารัดโอ้โหมันติดท๊อปแท๊ปว่ะ เพื่อนนะลูกน้องเพื่อนนะ ขอบคุณครับ
กลับแล้ว บอกไปไถถามก่อน
ไปทางเดิม ไปทางเดิม เลี้ยวขวาแล้วก็ไปถึงถนนใหญ่เลี้ยวซ้าย ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ระวังนะติดท๊อปแท๊ประวังด่าน
ตามเต้ไปดูที่เท ขอบคุณพี่ชายครับ พี่ตินรถดำสวยๆจารัตเอาคืนด้วยใจ ที่มาเยี่ยมเต้แล้วก็มาเยี่ยมผมโอ้ดีใจมากเลยพี่ติน มาเยี่ยมเราไปดู โกดังให้ดีใจ เพราะว่าดินด่วนเคยไปโกดังหรือยังยังไม่เคยเนาะ
มาบ่อยแล้ว
โกดังไหมยังไม่เคยไปดิ
มาแล้วแกมาขับก้านกล้วยนี่
รถกันกลัวอยู่บ้านตอนนั้น
เคยมาแล้วบ่แม่น
พี่ดินด่วนยังไม่เคยไปโกดัง
แม่น
ยังไม่เคยไป ตามไปดูที่ที200 เที่ยว
ทางด่านอยู่ไส
ไม่เลี้ยวซ้ายแล้วมั้งหันซ้ายขวาหน้าหลัง
นี่ห้อยรถ
แม่นอยู่ที่ใจ ว่าไปแป๊บเดียวก็กลับมาดิ ว่าเขาดีดบ้านอยู่ตรงไหน
ฮะ
ว่า
ห้อยดิ
ซ้ายป่ะ ซ้ายป่ะ ซ้ายแหละ ว่าดีดบ้านไหม อันนี้เจ้าแลมโบ้จอดอยู่นี่ นาเต้ มานี่มานี่แล้วก็เลี้ยวขวาป่ะ ขวาหรือซ้ายขวา
เข้านี่บ่
อะ แม่นป่ะ
นี่ห้อย
โอ้นู่นนู่น
ไหน
ขวา นู่นนู่นขึ้นไปโน่นแล้วนะ รถมีรถหัวลากมา หัวลากหรือรถอะไรนะ
รถ ขนส่ง ขนของ
สุดยอดไปเลยครับ ที่หางานเพิ่มมาอีก200เที่ยว
งานที่ว่านั่นบ่ที่ว่าที่เอา
เขาดีดบ้าน ที่รถแมคโครย้ายเข้ามาวันนั้นน่ะเขามาขุดสระเขาไม่ได้มาวิ่งดินในหมู่บ้าน
ผ่านไปได้
อ๋ออันนี้รถวัวรถวัว ศรีสุวคุณขนส่งอ๋อมันเข้าประกอบการกับพระใหญ่ไมตรีด้วยนี่ ศรีสุวคุณ ตอนนี้ผมกำลังจะทำ ประกอบการป้ายเหลืองนะครับใครสนใจที่จะเอามาวิ่งป้าย70กับผมก็มาวิ่งได้นะ
ดีเลย
มาเข้าได้ มาเข้าป้าย70กับผม นี่เด้ อ๋อเททางนี้แล้วก็รถเบาออกทางนู้น ดีดบ้าน ไป เราตามไป บ้านเต้ บ้านเต้ก็อยู่ข้างๆนี่แหละ โอ้ตรงนี้ก็จะได้ถมขึ้นอีกประมาณเป็นเมตรเลยนะเนี่ย
ทำบ้านไหมยกบ้าน
ดีดบ้านขึ้น ขอบคุณเต้ตามสั่งแล้วก็ ขอบคุณพ่อเต้ นะครับที่หางานช่วยแล้วก็แม่ พ่อกับแม่ นะครับแล้วก็น้องขับแมคโคร นะช่วยเหลือผมทุกอย่างเลยเพราะว่าเอารถมาไว้ที่เนี่ยผมแทบไม่ได้จัดการอะไรเลย เต้ทำหมดทุกอย่างเลยมีลูกน้อง ก็เหมือนมีน้องนั่นแหละไม่ได้นับถือกันเป็นแบบ คนงานกับเจ้านายเลยนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเลยมีอะไรก็
อ๋อแก
ปรึกษากันผมมีอะไรผมปรึกษาเต้ตลอดนะเต้กับอ้วนเนี่ย จะทำอะไรผมต้องปรึกษาใครจะบอกว่าผมเป็นเฒ่าแก่แล้วมาปรึกษานี่ไงบ้านเต้ แล้วมาปรึกษาลูกน้องนี่มันไม่ใช่เด้ นี่ไงพ่อเต้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิออกไปบ่อดินพุ่นละ ไปดูพ่อเต้เกียรติดินกัน แล้วเราก็ออกไปทางนี้พอดีเลย
อ๋อเกตก่อนขนมากกับเกต
เกียรติทุกเที่ยวเกียรติทุกเที่ยวนี่ใจ
บ้านติดกันนะ
ทีแรกผมว่าจะออกไป บ่อดินทีนี้ก็ไปดูพ่อเต้เกียรติพอดีเลยเอ้า ไป หลังใหญ่นะเนี่ย ไม่มีเมียไหม ทุกคนเชื่อไหมว่าบ้านเนี้ยที่มีลูกสาวอายุ20 ปีเนี่ย เขาอยากได้เต้เป็นลูกเขยทุกคนเลย แต่เต้ไม่เอาเงินไหล
เป็นว่าบ้านเดียวกัน
เต้ไม่ชอบผู้สาวบ้านเดียวกัน
แม่ไม่อยากให้เอาบ้านเดียวกัน
คือผู้สาวที่อยู่บ้านเนี่ยพ่อตาแม่ยายไม่ให้เต้ไปแต่งสักบาท ไม่เอาค่าดองสักบาท เพิ่นวางสั่นนะ ไม่เอา <laughs> เงือดไหล ไม่เอาแหม เพราะว่า ไม่ชอบผู้สาวบ้านเดียวกัน โอ้ย กับผู้ใดคันมันจังผมเป็นแม่ยิงกับสิมักอยู่คนยังเตะเนาะ เรากินยาบ่สูบ นิสัยดีพร้อมเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนอีกต่างหาก ใครจะไม่เอาให้ถามแนว อีพอเกียรติเลยครับ แล้วที่นำมาที่บัดนี้
ซื้อน้ำ
เราจะเกียรติพอบ่
กินวะ
โอ้ยแผนกซื้อน้ำก็ยังมาจอดถึงหมองกันซะเด้อ ซื้อน้ำซื้อนี่ไหม อ่ะ ต้องถอดหลังคาออก ในตัวบ้านก็น่าจะขึ้นเป็นเมตรแหละเพราะว่าดีดบ้านขึ้นข้างหน้าก็ไม่ต้องสูง แต่ในบ้านก็ต้องสูงเลย โอ้ขับรถ คือยังพอตีเนี่ยเพราะเป็นตาห่างเนาะ เรายอมครับ
อืม
ค่อยๆยองครับไม่ได้ใจห่อน รุ่นนี้นี่น้ำมัน500ทั้งวันก็ไม่หมดนี่ กันครับบ่มีควันเลยไหมเนี่ยไหม
ใครนะเป็นแต่ใจเย็น
อันนี้ยันมาหา13บ่อนยันบ่45 453 45แรงบ่
45แรง
อ๋อของป๋าสจเนี่ย49คน ไปกิน ไปงานคุณ คนมีอายุขับรถก็ใจเย็นอย่างนี้แหละครับ เกตเสร็จปุ๊บ ก็มาพอดีถ้ามีรถดำสองคันนี่ก็จะลำบากคนเกตสักหน่อยเพราะว่าน่าจะต้องจอดรอ คันเดียวนี่แหละที่ผมให้ ไม่ได้เร่งรีบหรอกไม่ได้ไปคิดว่า รถแมคโครสตาร์ทไม่ได้ดับไม่ได้คิดว่า อะไรเลยคิดว่า ทำงานแบบใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยไป ตามสไตล์ผมนี่แหละ ผมไม่ได้ไปเร่งขนาดนั้น ถ้าถอดหางออกจะสบายกว่านี้รถไถเขตเข้าใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ย ใจเย็นมากครับ <laughs> สุดยอดเลย เดี๋ยวรอเต้มาอีกสักเที่ยวหนึ่งเราก็จะไปละไป เขาจ้างไปรีวิวรถที่พระธาตุนาดุล พวกพ้องนี่แหละเสี่ยเอ็ม สิทธิ์เจริญการช่าง ช่างแก่ นะครับ แกโทรมาเองเลยอ่ะ พ่อตาของเสี่ยเอ็ม บอกว่ามารีวิวให้หน่อยแกกำลังเดินทางมา ช่างแก่นะครับ มาแล้ว แป๊บๆมาเลย ผมขวางทางเขาหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปลึกก็ไม่ได้ครับเพราะว่าไปลึกหน้าแหงนไปชนนู่นอีก ต้องเทไกลๆอย่างนี้แหละ เจ้าดากันบอลได้คนขับ สุดยอดครับ ผมไม่ห่วงเลยนะผมเอารถมาไว้ที่นี่นะ ไว้ใจได้ทุกคน <laughs> ไอตัวเล็กๆตกใจ ยกมือด่าเต้เลย ไป พ้นหรือเปล่าเนาะ วันนี้กินแต่น้ำไปไหนก็กินน้ำ เยี่ยม ถ้าบ้านผมเรียกสอใจเย็นครับเนี่ย ขอบคุณครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับที่อำเภอนาดูนครับพระธาตุนาดูน สวัสดีครับ